แจนพวกเราก็เรียนจบมปลายมาแล้วอะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเรียนที่ไหนดีอะ
นั่นสิบุฟเฟ่เรากลัวว่าชีวิตมหาลัยมันจะไม่สนุกน่ะสิ
เฮ้ยชีวิตมปลายมันสนุกกว่านี้เยอะเลยเนาะ จะว่าไปมอแม่ฟ้าหลวงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยอากาศก็ดีดีดูสิธรรมชาติล้อมรอบเต็มไปหมดเลยอะแจนสดชื่นสุด
เห็นด้วยทางเข้ามอเหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลยอะเออนี่จะว่าไปเฟ่อยากเรียนเกี่ยวกับคณะอะไรหรอ
เราว่าเราอยากเรียนเกี่ยวกับพวกไอทีหรือไม่ก็เทคโนโลยีอะเหมือนเราเคยได้ยินนะว่ามีคณะเกี่ยวกับนวัตกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่ขอเราคิดแป๊บ อ๋อเรานึกออกแล้วที่นี่อะเขาเรียกกันว่าสำนักวิชานวัตกรรมสังคม
ฮะ เมื่อกี้แกว่าไงนะ ฉันไม่ได้ยิน
ฉันบอกว่าสำนักวิชานวัตกรรมสังคมอ่ะสอนเกี่ยวกับพวกไอทีหรือเทคโนโลยีด้วยแหละ
จริงเหรอเฟ่ที่แกพูดมาดูน่าสนใจอ่ะ แล้วแกพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับสำนักวิชานี้บ้างปะ
มีสิครับ สำนักวิชาเราไม่ได้สอนเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI หรือสิ่งประดิษฐ์อะไรทำนองนั้นหรอกครับ
สำนักวิชานวัตกรรมสังคมของเรานะครับเป็นสำนักวิชาแรก ๆ ที่มีการเปิดการเรียนการสอนในสาขาการพัฒนาระหว่างประเทศในระดับปริญญาตรี เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาในทุกระดับครับเรามีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆยกตัวอย่างเช่น Introduction to Political Science Economics for Development Sociology Public Policy and Practice เพื่อให้พวกเรามีความเข้าใจการพัฒนาในทุกมิติ และพร้อมที่จะเข้าไปในเชิงปฏิบัติในอนาคตต่อไป
I believe that the School of Social Innovation is like a big family. We don't have strong hierarchies between a professor and the students. And we teach many courses. For example, human rights studies, international law, introduction to sociology and anthropology.
ถ้าถามว่าเรียนจบจากเราแล้วทำงานอะไรได้บ้างนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นเรียนเป็นแบบ multidisciplinary เพราะฉะนั้นนักศึกษาเนี่ยจะมีโอกาสในการทำงานแบบเปิดกว้างมากในภาคส่วนต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ภาครัฐ เมื่อจบไปสามารถทำงานได้ในกระทรวงการต่างประเทศ หรือว่ากรมการปกครองเป็นปลัดอำเภอ ในส่วนของภาคเอกชนนักศึกษาสามารถทำงานในส่วนของ CSR หรือว่าการโรงแรมได้ครับและนอกจากนี้เนี่ยเรามีนักศึกษาที่เก่งๆเข้าไปทำงานใน NGO องค์กรระหว่างประเทศ ยังรวมทั้งนักศึกษาที่สามารถเข้าไปมีโอกาสในการเข้าร่วมการประชุมใหญ่สหประชาชาติได้ถึง 2 คนเรียบร้อยเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำงานองค์กรระหว่างประเทศต่อไปครับ
In our world, we have so many crises, so many challenges, such as the war in Ukraine or the war in Palestine. And these phenomena are complex. What we want to do inside the School of Social Innovation is to bring a complexity into the academic debate and to teach students how to develop critical thinking so that they can help society. This is what we need, and this is what we do inside the School of Social Innovation.
ทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละครับนักศึกษา
โอ้โหสำนักวิชานวัตกรรมสังคมเนี่ยน่าเรียนกว่าที่คิดไว้อีกอาจารย์
นั่นสิบุฟเฟ่การเรียนการสอนที่เนี่ยเปิดกว้างมากๆ น่าสนใจสุดๆ
แล้วแจงคิดว่าไลฟ์สไตล์ของนักศึกษาสำนักเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างอะ
ฉันว่าก็คงจะเป็นแบบ
และถ้าทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของพวกเรา งั้นตามไปดูกันได้เลยค่ะ ด้านการศึกษา
กิจกรรมภายในสำนักวิชา และนี่ก็คือไลฟ์สไตล์ทั้งหมดของนักศึกษาสำนักวิชานวัตกรรมสังคมของเราค่ะ
ค่ะสำหรับสำนักวิชาของเรานะคะ ก็ไม่ได้มีแค่เพียงการเรียนการสอนในห้องเรียนเท่านั้นค่ะ ยังมีการลงพื้นที่ด้วยนะคะ เพราะว่าการลงพื้นที่จริงนะคะ จะสามารถทำให้เราเข้าใจสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น และยังทันสมัยด้วยค่ะ ก็สำหรับการลงพื้นที่นะคะก็จะช่วยให้เรานะคะได้รับข้อมูลจากแหล่งที่เกิดเหตุจริงนะคะซึ่งมักจะสะท้อนถึงสภาพแวดล้อมที่แท้จริงมากกว่านะคะนอกจากนั้นยังจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจบริบทของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะการลงพื้นที่ยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงกับชุมชนด้วยนะคะการลงพื้นที่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์และความเชื่อมั่นกับชุมชนทำให้ข้อมูลที่ได้เนี่ยค่ะมีความถูกต้องและมีคุณค่านะคะเนื่องจากมีการสื่อสารและการมีส่วนร่วมของผู้คนในพื้นที่ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของสำนักวิชานวัตกรรมสังคมค่ะ สำหรับสำนักวิชานวัตกรรมสังคมของเรานะคะ เรามุ่งเน้นการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้พวกเขาได้พัฒนาความคิดความสามารถอย่างเต็มที่ เมื่อจบการศึกษาจากที่นี่ไป พวกเขาจะสามารถทำงานได้อย่างหลากหลายค่ะ ทั้งในองค์กรระหว่างประเทศ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม หรือเป็นผู้ประกอบการ นอกจากเขาจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาองค์กรแล้ว เขายังสามารถที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เนื่องจากเราได้เตรียมความพร้อม ให้เขากล้าที่จะใช้วิธีการใหม่ๆในการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาอนาคตที่ยั่งยืนของสังคมต่อไปค่ะ
และนี่แหละครับ ก็คือทั้งหมดของเด็กสำนักวิชานวัตกรรมสังคม สาขาวิชาการพัฒนาระหว่างประเทศ ไม่มาสมัครไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเจอกันครับกับ TCAS 68